สวัสดีครับพี่น้องปองไปสแนล มื้อนี้คบอยู่สวนครับพี่น้องสวนนอกครับน้องทุ่งนาครับพี่น้อง นั่งครับ เอามานั่งดินครับพี่น้อง บ้านอากาศบ้านเฮาครับพี่น้อง ครับ อากาศบ้านบ้านบ้านเฮาครับพี่น้อง แม่น อยู่ทุ่งนาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอาเด่นครับพี่น้อง ป่าครับพี่น้อง เบิ่งเขาเบิ่งหน้าครับ เราก็ไปนั่งเรียนครับพี่น้อง นั่งเรียน ออกกำลังกายครับพี่น้อง นี่ มาเบิ่งดอกกัน กล้วยครับพี่น้อง มีแต่นอครับพี่น้อง นอ นอกล้วยครับพี่น้อง อืมเบิ่งเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง อืมเบิ่ง มีแต่มีแหละครับ อ่าเบิ่งนะครับพี่น้อง แม่น เออ เออ ครับ มันก็มานั่งเล่นครับพี่น้อง นี่ครับ กลางบ้านหมู่เก็ดเป็นอสมครับ เอียง กับเขา ผู้น้ำครับ เขาคนแก่ อืม นี่ครับเอาก็เป็นทางครับ ข้างบ้านหน้าครับพี่น้อง เออ แค่นี้แหละครับ